ค่ะเหตุผลที่อุปการะเด็กเหรอคะเพราะว่ารู้สึกว่าคือเมื่อเรามีรายได้แล้วเราอยากจะทำบุญกับอะไรสักอย่างหรืออยากจะช่วยใครสักอย่างเราก็อยากจะช่วยให้ให้คนหนึ่งคนที่ที่มีชีวิตขึ้นมาให้ได้รับโอกาสที่ที่มันดีขึ้นสำหรับชีวิตเขาคือเงินจำนวนเนี้ยมันอาจจะเป็นเงินจำนวนมากแล้วก็มีค่าสำหรับเขาฉะนั้นอะไรที่เราสามารถทำได้เราก็อยากจะทำอะค่ะแล้วก็รู้จักมูลนิธิศุภนิมิตได้ยังไงคือเคยอยากอุปการะตั้งนานแล้วแล้วก็ลองถามถามเพื่อนมาว่าเอ๊ะมีวิธีไหนที่เราจะสามารถเหมือนอุปการะเด็กได้ได้บ้างแล้วก็มีเพื่อนแนะนำมาแล้วก็ ความรู้สึกเหรอคะก็รู้สึกว่าก็ดีนะคะเพราะว่าเราก็ได้ทำประโยชน์ให้กับเด็กคนนึงหรือว่าอาจจะหลายๆคนก็ได้ถ้าเกิดว่ามีกำลังแต่ว่ายังไงก็ตามเนี่ยก็เวลาที่เราเห็นจดหมายของเขาตั้งแต่เด็กยันโตจนกระทั่งแบบแป้งกับน้องไม่เคยเจอกันมาก่อนจนกระทั่งมาเจอตัวจริงแล้วเราได้เห็นว่าเอ้ย ถามพี่ว่าอุปการะเด็กคนนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่คืออุปการะตั้งแต่สิบเอ็ดแล้วคือตอนนี้น้องสิบหกแล้วอะแล้วเดี๋ยวต่อไปในเมื่อเขาโตขึ้นหรือว่าเรียนหรือทำงานอะไรขึ้นไปเมื่อเขาประสบความสำเร็จเราก็จะรู้สึกดีไปด้วยว่าเราเป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยให้ชีวิตเขาได้เจริญก้าวหน้าแล้วก็ ก็อยากจะชวนเชิญชวนทุกๆคนอะนะคะที่สามารถ แบ่งกำลังทรัพย์เพื่อไปอุปการะหรือว่าบริจาคให้กับมูลนิธิศุภนิมิตหรือว่าที่อื่นก็ได้แต่ว่า คือเด็กน้อยหลายๆคนนี้เขาไม่ได้มีโอกาสดีเท่าเราฉะนั้นเมื่อไหร่ที่เราสามารถแบ่งปันได้ก็อยากจะให้ช่วยๆกันค่ะขอบคุณค่ะ